วันนี้ผมรู้สึกเหมือนคนอื่นๆ นาฬิกากำลังเดินไปอย่างช้าๆ อนาคตรู้สึกโดดเดี่ยวจริงๆ และงานที่มีน้ำหนักมากขึ้นและมากขึ้นกับผม และพรุ่งนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกัน
อ๋อฉันรู้สึกว่าน่าเบื่อจังเลยอะวันนี้พวกเรา
ใช่เราไม่น่าไปงานศพแกนี่เนาะเจ้าต่อตอร์ปิโด
ไม่น่าเลย
เซ็งมากเลย
จากเรา
อะไร
แก
ไปแล้ว
แกนี่ยังอยู่นี่
ฉันยังไม่ตายนี่ไงฉันยืนอยู่ตรงเนี้ยหัวโดอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ
เอาเหรอ
โอ้ยพวกเราเดี๋ยวนะต้องทำตามภารกิจอ่ะเออกินโดนัทกันมะ
เหรอ
กินโดนัทอีกเหรอกิน
กลัวอะไร
เออ
ป๊อปคอร์นไหมอะ
ป๊อปคอร์นหรอไปดูก่อนสิ
เนี่ย
นี่อะไรอ่ะอ่านหนังสือหนังสือพิมพ์โอ้ยนี่ไงโดนัทมากิน
เอาไหม
โดนัท
กินกินกินโดนัทกันเร็วเนี่ยโอ้โอ้ยอ่ะ
ยายหิวมากเลยวันนี้ไม่ได้กินอะไรเลยทั้งวัน
เฮ้ยเอาเอาเฮ้ยแล้วไม่แบ่งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าไม่รู้ฉันไม่ได้กิน
ฉันกินไปชิ้นเดียว
อะ
ใช่ฉันกินไปชิ้นเดียว
เฮ้ย
ยายกินไปแค่สองชิ้นเนี่ย
พูดเลย
นิสัยว่ะโอ้โห
เจ้าหมีเดี๋ยวไปซื้อให้ใหม
เห็นแก่ตัว
่ เดี๋ยวนะเราเหนื่อยมากเลยไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อนมะ
ไม่ต้องไปยุ่งเลยไปเลยฉันจะไป
ไป
เอา
ฉันใช้ให้พวกแกติดคอตายให้หมด
โอ้
เดี๋ยวฉันซื้อให้ใหม่นะ
ไม่อย่าไปยุ่งเออ
นี่เจ้าหมีเดี๋ยวซื้อให้ใหม่มาเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
ไม่ต้องมาคุย
เดี๋ยวห้องฉันอยู่ไหนเนี่ย
เอ็ง
เปลี่ยนเสื้อผ้ามันเปลี่ยนตรงไหนเนี่ย
ออกไป
โอ้ย
มันจะใช้ห้องน้ำ
อะไรเนี่ยแกจะอาบน้ำเหรอ
ออกไปหมดเออจะอาบน้ำออกไป
แกลุกลุกไปก่อนสิมันติด
โอ้ย
นี่
ไป
อะไรเนี่ยอะปิดประตูให้
ปิด
อ่า
อย่าเปิดนะเปิด
อ๋อนี่ไงเปลี่ยนเสื้อผ้าห้องนี้ปะไม่ได้
นี่นี่อันนี้อันนี้นี่นี่ตู้ขาวๆเนี่ย
โอเค
เออ
นอนดีกว่า
เออมานอนเถอะ
โอ้ยเหนื่อยมากเลยวันนี้
นอนกันเถอะพวกเรา
ผมกดเร็วมากใครอ่ะ <laughs> อุ้ย
เฮ้ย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 
เดี๋ยวใครใครสะดุ้งเดี๋ยวเป็นไร
ไฟดับไฟดับ
ไม่ดับ
เป็นไรกัน
ไฟดับ
ไม่ดับเหรอ
เดี๋ยวทุกคนอยู่กันครบปะเป็นไรอ่ะ
ฉันยังอยู่ฉัน
ละเมอเหรอ
ไม่รู้
ยังอยู่
อะไรอะ
อันนี้เพื่อนร่วมห้องเราเหรอ
อะไรอ่ะ
อะไรอะ อะไรอะ
เอ๊ะ
เพื่อนร่วมห้องเหรอ
แกนดี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ฉัน
ใครอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าเฮ้ยใครอะใครโดนจับตัวไป
เฮ้ย
มีคนโดนจับไป
แล้วเฮ้ยโดนจับเฮ้ยปิดปิดประตูอย่าอย่าเปิดให้มันอย่าอย่าไปช่วยไม่ต้องช่วยมัน
เฮ้ยเอ้ยได้ยินเสียงปะ ได้ยินเสียงปะ
ตุ้มตับตุ้มตับเลย
มันทุบกระจก มันน่าจะตายแล้ว
มันยักษ์หรือเปล่านะ
แกไม่ต้องไปช่วยมันนะ
ไม่อุ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นร่างฉันเห็นร่างฉันอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้
เฮ้ย
ค้นหาสิ่งที่ต้องช่วยเหลือมันต้องหาเลขอะไรสักอย่างอ่ะเออ เจ้าหมี
หาเลขเหรอ
เนี่ยมันมีเลขอ่ะเพื่อที่จะเข้าไปหรือเปล่า
เฮ้ย
อื
เสียงอะไร
ม โอ้ยตรงนี้มืดมาก
เฮ้ยเจ้าต่อตอร์ปิโด
ฮะ
นี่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 ทีวีทีวี
เฮ้ย เดี๋ยวตรงนี้มันเป็นเปียโนไม่ใช่หรอ
ทำไมมันกลายเป็นทีวีอ่ะ
ใช่มันเป็นทีวีไปแล้วฉันขายเปียโนทิ้งไปแล้ว
เออไม่ใช่แหละ เดี๋ยวนะ เราต้องค้นหาบางอย่างเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ฉันว่าทีวีมันแปลกๆนะ
ทำไมอ่ะ
แกลองกด spacebar ค้างตรงทีวีดูดิ
อ่ะ อ่ะดู
อุ้ย
อุ้ย
นั่นไง
เฮ้ยเปิดไฟ
เฮ้ย
นี่อะไรอ่ะ
ในนี้กดแล้ว
พวกเราในครัวมีอะไรไม่รู้อ่ะ
โอ
ฮะ
้
แสงอะไรอ่ะ
แสงสวยจัง
มีคนเขียนอะไรไว้อะแกดดี้ดูดิ
ไหนว่าจริงด้วยอ่ะ
เฮ้ยกุญแจกุญแจเจ้าต่อตอร์ปิโดนี่
ไหน
เห็นไหมตรงหน้าแกเนี่ยกุญแจเนี่ย
แล้วเก็บไปได้ด้วยนะ
เอ้าฉันเก็บได้อ่ะเออ
อ๋อเคล็ดลับเขาบอกว่าให้กั้นหายใจเพื่อจะเห็นบางสิ่งบางอย่าง
คืออะไร เฮ้ยพวกเราพวกเรา เห็นเห็นตรงห้องนู้นไหมรอยแดงๆที่พื้นอ่ะ
เฮ้ย
ฮะ
รอยอะไรอ่ะ
เปิดหน้าต่างเหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เอ๊ะเข้าไปดูดิ
เห็นไหมเจ้าต่อตอร์ปิโดแดงๆที่พื้นเนี่ย
ใช่ใช่เห็น
แกลองเข้าไปสิ
เฮ้ยมาตรงนี้แล้วก็มีสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง แล้วก็เอ้า ไม่เข้ามา
เฮ้ยเข้าไปคนเดียว
แกทำอะไรเนี่ยแกก็เข้ามาสิโอ้
เลย
หนึ่ง
โอเคโอเค
เขาบอกให้เปิดหน้าต่างไว้ อ๋อมีสัญลักษณ์อะไรบางอย่างตรงหน้าต่างนี่ไงเนี่ย
ตัวเลขเอ๊ะเดี๋ยวนะ
เลขสาม
เดี๋ยวนะหรือว่ามันเป็นรหัสประตูอะไรตรงนี้หรือเปล่าวะพวกเรามาดูดิ
ฮะ
ได้เปล่า
เนี่ย
น่าจะใช่อยู่แล้วนี่ไงฉันเห็นแล้ว
อ๋อเนี่ยเหรอ
อืมเนี่ยก็คืออันเนี้ยคือเลขสามเดี๋ยวนะกังหันลม กังหันลม นี่นี่อันล่างสุดเลขสามทุกคนต้องเปลี่ยนเป็นเลขสามข้างล่างสุดนี่
ล่าง โอเค
นี่
แกก็ไปเปลี่ยนสิ
จากตรง เอา <laughs> อันนี้ เลขสามเจ้าหวีใช้อีกโอเคเปลี่ยนแล้วเลขสามกังหันลมแล้วเราก็ต้องหารูปอื่นๆที่เป็นตัวเลขตามนี้โอเค
เฮ้ยฉันเจอตรงนี้ห้องนั่งเล่นเลย
ไหนไหนดูดิ
ไอเนี่ยมันเป็นรูปดวงตา
อ๋อโอเคคล้ายๆพระอาทิตย์มาคล้ายๆพระอาทิตย์เลขหนึ่งเลขหนึ่งคล้ายๆพระอาทิตย์นี่ทางขวาเลขหนึ่ง อ่าโอเคเลขหนึ่งเรียบร้อย
วิ
หาสัญลักษณ์อันอื่นต่อน่าจะหน้าต่างหมดเลย
ใช่
เลขเจ็ด
เฮ้ยนี่ไงนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ห้องนี้
แป๊บนึงนะเจ้าหมีเลขเจ็ดเลขเจ็ดอันนี้โอเค
นี่เจ้าต่อตอร์ปิโดห้องนี้ด้วยห้องนี้ด้วย
ได้ได้ได้เดี๋ยวขอเปลี่ยนเลขก่อนนะเดี๋ยวลืมเลขเจ็ดอันนี้เจ็ดโอเคอ่ะตรงไหนต่อนะ
เนี่ย นี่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 
เจ้าหมี เอ่อเทียนเลขสี่ไปดูตรงโน้น เทียนเลขสี่ข้างบนสุดเลย
ข้างบน
ได้ นี่โอ้โหมี puzzle ด้วยเหรอ เลขเลขอะไรนะเจ้าหมี
เลขสี่อะเทียนอะ
โอเคเทียนเลขสี่ต่อไปเหลืออะไรบ้างเหลือหัวใจ
หัวใจ
เหลือหัวใจกับอะไรไม่รู้อ่ะเนี่ย
หัวใจกะหัวกะโหลก
เออสองอันเนี้ยหัวใจ
นี่ฉันเจอแล้วฉันเจอกะโหลกกะโหลกเจ็ด
ใช่
เจ็ดเหรอโอเคเลขเจ็ดเลขเจ็ดเลขเจ็ดอันนี้
อุ้ย ยายายเจอยายเจอแล้วยายเจอรูปหัวใจเลขหนึ่ง
เรียบร้อย รูปหัวใจเลขอะไรเลขหนึ่งโอเค
เลขหนึ่งเลขหนึ่ง
ได้เราเปลี่ยนเลยเลขหนึ่งตรงนี้จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ่ะอุ้ย
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเราถอนไอ้นี้ได้แล้วเหรอ
ของคำสาปได้แล้วเปิดประตูเลยไหม
เออเปิดดิเจ้าหมี
เอาดิ หนีเปิดเลย
เปิดไม่ได้อ่ะ
ได้ปะ
ฮะ
โอ้
เฮ้ย
ไม่ได้
ไฟกระพริบอะเมื่อกี้
เฮ้ยเราเปิดไม่ได้อ่ะเดี๋ยวนะหรือว่าต้องกั้นหายใจ กั้นหายใจไม่เห็นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงเคาะประตูใครมาเคาะประตูอ่ะ
เฮ้ยใครเคาะประตูอ่ะ
ตรงไหน
ใครใครเคาะอะ
ไหนไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
บอดีกูบอดี
เฮ้ยครูบอดีตาย
ว้ายว้ายฉันโดน
ตายก็ต่อต่อไปดูตายตายเจนนี่ตาย
อ้าวยายโดน
นี่คือโลกของเราเหรอเราจะสามารถตื่นได้ไหมเนี่ย ฉันไม่อยากดูอะไรทั้งนั้น เขาบอกให้เราฝันดีด้วยทุกคน
อันดีก็บ้าแล้ว
ดี
โอเคพวกเราอยู่กันครบหน้าต่างเราไม่สามารถหนีออกจากที่นี่ได้หรือว่าที่นี่มันความฝันเนี่ย
ฉันบอก ฉันบอกให้รวบรวมเทียน
รวบรวมเทียนเหรอทำอะไรอะครูบดี
นี่ไงฉันฉันได้แล้วได้เทียนมาสองแล้ว
อ๋อเร็วจัง
เอ๊ะ
เดี๋ยวนะยังไม่ได้สักอันเลยเทียนเทียนเทียนนี่เหรอเก็บไม่เห็นได้เลยเทียนอะเนี่ย
เอาเมาส์ไปคลิกไง
อ๋อ
ใช่ใช่
โอเคตรวจสอบหน้าต่างเพื่อหาเทียนเหรอหน้าต่างนี้ได้ปะ กด E กด E แล้วก็เฮ้ยมีมือเฮ้ยมีมือออกมาด้วยอ่ะ
ระวังระวังนะ
เอามือยื่นไปจับมันดิมันขอมือแกแกก็ยื่นมือไปจับมันสิ
โอ้ย
ไอ้แคนเหรอ
เจออะไร
แคนด้วย
เจ้าหมีเจออะไร
ลองส่องดูดิ
ไหน นี่ห้องอะไรอ่ะแล้วเราจะเก็บยังไงอ่ะไม่เห็นเก็บอะไรได้เลยข้างในอ่ะ
มันไม่มีเทียนไงข้างใน
เฮ้ยเฮ้ย
ต้องหาเทียน
เจอสัตว์ประหลาด
นั่นแหละ จุดเซอร์ไพรส์
เฮ้ยมีมืออุ้ยมีลูกตามันหลอกฉัน อืม
เราต้องหาเทียนให้ครบ
หรอ
ใช่
โอเค
ช่วยกันหาเลยพวกเรา
โอ้ยเจอลูกตา
ฉันกำลังช่วยหาอยู่
หน้าต่างหายไปแล้วเอ้าคุณยายมีมาตรงเนี้ย
อ้าวเมื่อกี้ยายเก็บไปแล้วใช่ใช่
อ๋อตรงนี้ดูแล้วเหรอ
ใช่ใช่เมื่อกี้ยายเพิ่งเก็บไปนี่ตรงนี้เปล่าตรงนี้แกเก็บยังลองดูสิ
ห้องเนี้ย เอาจริงๆว่าฉันได้แค่อันเดียวเอง
อ๋อเหรอนี่ไงบนโต๊ะบนโต๊ะนี่อันนึงนี่
อ๋อโอเค thank you สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ว
เฮ้ยไม่ต้องห่วงพวกเราตรงฉันมีเพียบเลยเดี๋ยวโอ้โหเก็บเพลินๆเลย <laughs> โอเคฉันเก็บแล้วอ่าเจอตรงนี้อันหนึ่งอ่าโอเคได้แล้ว
วิตรงโต๊ะตรงโต๊ะนี่
อุ้ยได้แล้ว thank you คุณยาย
ใช่
ฉันสำรวจตรงโต๊ะนี่ ตรงนี้มันมี safe zone ต้องมีอะไรแน่เลยตรงเนี้ย
เอาแล้วไงเริ่มคิดละมันจะมีตัวอะไรไล่เราไหมเนี่ย
แน่นอนเลยเดาได้ง่ายเลยเฮ้ยเป็นไรเจ้าหมี
เป็นไรหมี
มีอะไร
ลองส่องดูดิ
อะไรอ่ะเฮ้ยอุ้ยตกใจหัวหมี ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นเจอเลยเจ้าหมี
ฉันเจออนาคอนดา
มันมีด้วยเหรอ
เฮ้ยตอนนี้เรา หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วเจ้าหมี
ฉันเป็นคนเก็บคนเดียวเลยอ่ะ
เก่งมากเดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าวนะเจ้าหมี
กินด้วยได้เปล่า
เฮ้ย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 เห็น
ก็ตอนส่องส่องดูส่องดู
เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้เห็นตาคนเมื่อกี้อ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่เห็นแล้วทางซ้าย ตรงนี้เราว่าน่าจะส่องหมดแล้วนะเจ้าหมี
มันอยู่แถวไหนอ่ะ เปลี่ยน
อืมฉันว่าตามโต๊ะ
เฮ้ยเจ็ดเฮ้ยไม่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะ
เออเฮ้ยนี่ไงเจอเทียนแล้ว
ฉันกำลังช่วยพวกเราอยู่
เฮ้ยมีมือมีมือว้าอะไม่หลอก
อ้า อ้าเจ้าต่อจะไม่โดนเป็นไงบ้างเป็นไงเป็นไงบ้างฮะตายยังตายยัง
มันหลอกฉันอ่ะ
มันหลอกแกเหรอ
โอเคตอนนี้ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคน อืมจึ๊บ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 สองไม่มี ไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ย
เจ้าต่อวิ่งวิ่ง
วิ่ง
อยู่ใน safe zone แล้ว
ตลาดเหรอ
วิ่ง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 
ใช่ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ฉันอยู่ใน safe zone แล้วจากครูบอดี้
ไปด้วย
อาหมี
วิ่งวิ่ง
เขาบอกให้วิ่งไปไหนอ่ะ
วิ่งไปที่ safe zone หาไปก่อนวิ่งหนีหนียาวๆหนีไม่รู้
วิ่งหนีวิ่งหนีเลย
หนียาวเลยเหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้วิ่งไปก่อนมีให้วิ่งก็วิ่งก่อน
วิ่งไปก่อนค่อยว่ากัน
เอา
หา safe zone หา
เดี๋ยวค่อย วิ่งไม่รู้หา
safe zone
safe zone safe zone ว้า
อ่ะเมื่อกี้ก็ safe zone ไม่ใช่เหรอแล้วฉันจะออกมาทำไมเนี่ย
เพิ่งออกอย่าเพิ่งออกรอนั่นแหละฉันกำลังวิ่งไปแอบอยู่
กดพื้นที่ค้างไว้คืออะไรอ่ะ อ๋อกด spacebar ค้างไว้นี่ กั้นหายใจ
แล้วมันจะไม่โผล่มาเหรอ
ไม่รู้อ่ะมันบอกให้กั้นหายใจสีฉันมันเป็นขาวดำแล้วอ่ะใครเป็นบ้าง
กันเหมือนกันเป็นเหมือนกัน
ยายก็เป็นยายก็เป็นขาวดำเหมือนกัน
เฮ้ยเขาบอกให้วิ่งอีก
เฮ้ยวิ่ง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 
วิ่ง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 
เอาวิ่งแล้วเหรอวิ่งวิ่งวิ่ง
หา safe zone หา
วิ่ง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 
safe zone เลย
วายวายโดนกิน
safe zone safe zone
safe zone อยู่ไหน
แอก โดนเจ้าฟันฟันยักษ์กินอ่ะ
แกก็ฟื้นคืนชีพได้อยู่
เอาจริงเหรอ กั้นหายใจเฮ้ยกั้นได้ แต่ก็ต้องวิ่งอยู่ดี
วิ่งสิครับอยู่ทำไม
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว safe zone อยู่ไหนว้าย
ของฉันมันขึ้นว่าวิ่งเพราะเวลาของคุณเหลือน้อยอย่าปล่อยให้เทียนของคุณเหือดแห้ง
นี่เราต้องวิ่งหนีเหรอห้ามไปเทียนแห้งด้วย
ใช่เราต้องวิ่งหนีโดยที่ห้ามให้เทียนแห้งอ่ะ
โอ้โหเจริญละพี่
ไปแล้วจ้า
เทียนแห้งหรือเทียนดับ
เทียน
เออนั่นแหละ
เทียนเทียนแห้งกับเทียนดับก็เหมือนกันเลยแต่ว่าจะต้องหนีสัตว์ประหลาดแล้ว วิ่งวิ่งจ้องเอาวิ่งจ้องเอาอย่างเดียว
วิ่งวิ่งแล้วโอ้โหไล่มาเลยอ้ายด้วยด้วยไอ้ไอ้เฮ้ย
วิ่ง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 
ไอ้มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวกด spacebar เอาทุกคน เฮ้ย มาแล้ว
Oh my God.
อยู่ใน safe zone นี่ safe zone ปะอ๋อ แต่ว่าต้องตามหาเทียนด้วย เข้าใจละ
ใช่อย่าให้เทียนดับเดี๋ยวยายจะวิ่งแล้วก็เก็บเทียนไปด้วยเดี๋ยวยายระหว่างที่ยายจะหาเทียนตามทางให้
เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ตอนนี้
กดเกิดไม่ได้อ่ะ
เออ
เอาหรอ
เออ
สู้ๆนะแกนี่
ได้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 ตอนนี้ฉันกำลังวิ่งอยู่ฉันวิ่งแบบช้าๆอยู่ ฉันกำลังหาเทียนตามจุดอยู่
แต่มันห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะ มันต้องหาเทียนจริงเหรอ
ใช่ใช่มันพยายามย้ายเทียนแห้งเมื่อกี้ฉันเก็บเทียนไปแล้ว
ใช่ ก็คือถ้าเทียนหมดก่อนเวลาพวกเราจะม่องเท่งถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
อุ้ยทำไมเทียนมันลดเร็วจังอะ
เทียนใกล้จะหมดแล้ว
เอาแล้วทำไงอ่ะ
ไอ้เทียนจะหมดแล้วบอต้องหาเทียนหาเทียนวิ่ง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 
วิ่ง
วิ่งเลยหมี
วิ่ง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 ดูดิสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้หมีวิ่งเลยหมีวิ่งวิ่งเลยมันตามมาแล้วหมีโอ้โหไล่เลยไล่จำมาเลยโอ้โหเอ้ยหมี
เหลือเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วเทียนอยู่ไหนอะเทียนเทียนจ๋า เทียน
เฮ้ย เจ้าหมี โอ้ยเอา
ไอ้พวกเราอ่ะ
อ๋อเจ้าหมี
ขาวจั๊วเลย
อ๋อสรุปฉันอยู่ในความฝันเหรอเนี่ย หน้าใครโผล่วะโอ้โห ผีหลอก
อ๋อนี่มีฉันคนหนึ่งที่ไม่รอดเหรอเนี่ย
โอเค ทุกคนก็น่าจะจบไปละสำหรับ
โอเวอร์ลิน
imaginary
นั่นแหละ โอเค นี่ครับ เราก็ตื่นจากจินตนาการที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ไปละ